มาดูขั้นตอนการทำกิมจิสูตรง่ายๆนะคะ กิมจิมันมีหลายสูตร สูตรไม่แน่ไม่นอนแล้วแต่ ใจคนชอบเนาะ อันนี้เป็นผักที่ปลูกเองที่โรงงานนำผัก ไปหมักกับเกลือไว้หนึ่งคืนนะคะ หลังจากนั้นเอามาล้างน้ำนะคะ เพื่อทำความสะอาดเอาเกลือออกอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็เช็คดูเศษต่างๆที่มันอาจจะติดมานะคะ เอาออกให้หมดนะคะ แล้วก็พักไว้ขึ้นพักไว้ ให้น้ำ ไหลหยด จนสะเด็ดนะคะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการทำเตรียมน้ำยำนะคะ อันนี้เป็นแป้งข้าวเหนียวที่ผสมน้ำตาล เราคนคนต้มทิ้งไว้แล้วนะคะ จนเย็นนะคะ ก็จะมีเกลือมีพริก พริกก็ต้องเป็นพริกเกาหลีนะคะ ถ้าพริกพริกไทยนี่จะเผ็ดมากเลยนะคะ สูตรนี้จะใส่แอปเปิ้ลใส่กระเทียมขิง นะขิงแล้วก็หอมหัวใหญ่แล้วก็หัวผักกาดขาวหรือหัวบูนะคะ ส่วนผสมต่างๆเหล่านี้เราจะนำไปปั่นนะคะ ปั่นในโถนะคะ แบ่งปั่น แล้วแต่จำนวนที่เราจะทำแล้วก็จะมี กุ้งนะคะ กุ้งดอง กุ้งดองใส่น้ำปลาด้วยก็ได้นะคะ เพราะกิมจิมันไม่มีสูตรสูตรที่ตายตัวนะคะ ชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นที่เราชอบ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมที่เราเตรียมไว้จัดใส่เครื่องปั่นเลยนะคะ ใส่เครื่องปั่น ทำการปั่นเลยนะคะ พอปั่นส่วนผสมได้ที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วละเอียดแล้วนะคะ นำลงมาใส่ น้ำ แป้งข้าวเหนียวที่เราพักให้เย็นแล้วนะคะ ตามด้วยส่วนผสมส่วนอื่นๆนะคะ พี่ก็จะใส่กุ้ง กุ้งมันจะได้กลิ่นของทะเลทะเลนะคะ กุ้งเป็นกุ้ง ดองนะคะ กุ้งดองเกาหลี เกลือ เดี๋ยวก็ค่อยชิมเอาเนาะ แต่ใส่หนักๆนะเจ้าพริก เพราะพริกเกาหลีนี่มันไม่มันไม่เผ็ดนะคะ เขาจะเอาสีมันเฉยๆนะคะ แต่ถ้าของปีไทยนี่ใส่น้อยเดียวกับเผ็ดแล้วจะ ใส่เยอะเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่เผ็ดนะคะ แล้วก็สูตรนี้เพื่อนบอกมาบอกใส่น้ำปลาด้วยตัว น้ำปลานะคะหน่อยนึง ทีนี้ก็ขยำค่ะ ขยำให้เข้ากัน ขยำส่วนผสมให้เข้ากัน ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ หลังจากเราคนส่วนผสมจนได้ที่แล้วก็ชิมดูนะคะ ว่าเป็นสูตรที่เรารสชาติที่เราต้องการไหม หลังจากนั้นเราก็เตรียมผักที่เรา เอาหมักเกลือดองทิ้งไว้หนึ่งคืนล้างให้สะอาดแล้วก็นำมาเทใส่เลยนะคะ นี่ แล้วก็เอามาทาตามใบค่ะ ตามใบ อันนี้ผักก็จะเป็นผักกาดที่ปลูกเองนะคะ หัวบลู แล้วก็จะมีต้นหอมนะคะ ต้นหอม จะใส่แครอทด้วยก็ได้ใส่แตงกวาก็ได้นะคะได้หมดเลย กิมจิคือเป็นการดองผักไว้กินนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ใส่แครอทด้วยก็ได้นะคะ ได้หมดเลย หน้าตามันก็จะเป็น แบบนี้นะจ๊ะ แบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราทาเจ้าเครื่องปรุงของเราให้ทั่วๆผักเลยนะคะ ได้กิมจิสวยๆแบบนี้นะคะกิมจิของเราเวลาผสมกับน้ำยำก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะบรรจุในภาชนะ นะคะเพื่อเก็บไว้ไว้กินนานๆนะคะ แล้วก็ปิดฝา เอาไว้ข้างนอกสักสองคืนนะคะ หลังจากนั้นก็เอาใส่ในตู้เย็นไว้ พอครบ ประมาณหกคืนเจ็ดคืนก็ นำมารับประทานได้ เป็นกับข้าวก็ดีเป็นกับแกล้มก็อร่อย ส่วนใหญ่เกาหลีเปิ่นจะเอา มาแอมนะเจ้าทุกคาบมือของกับข้าวเลยนะเจ้าเป็นเครื่องเคียงนะเจ้ากิมจิ ขาดไม่ได้เลยบนโต๊ะอาหารของเกาหลีเนาะ เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามเฮามีเพ่เขาก็เนี่ยยังเปิ่นเนาะกินแบบเปิ่น ได้แล้วกิมจิรสชาติอร่อยอย่าบอกใคร ชอบคลิปวิดีโอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ลาก่อนสวัสดีค่ะเสร็จแล้วนะเจ้าในการทำกิมจิวันนี้ได้ไปทั้งหมดสามกระปุกใหญ่ๆเลยนะเจ้า เดี๋ยวเราจะเก็บไว้กินเนาะอีกประมาณ สี่วันเราจะเปิดเอามาชิมดูเนาะ